แน่เด็กๆคะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูปูอีกแล้วนะคะคุณครูปูชื่อนางสาวกาญจน์สุดา สำโส๊ะสอนอยู่ชั้นบริบาล 1/1 อยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าว เด็กๆรู้ไหมคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะที่เราเจอกัน สัปดาห์ที่10นะคะลูกหน่วยการเรียนรู้ความปลอดภัยมีมากหลาย เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าความปลอดภัยเป็นยังไงความไม่ปลอดภัยเป็นยังไงงั้นมาดูกับคุณครูเลยนะคะ เรามาเริ่มเรียน กันได้เลยนะคะ ความปลอดภัยในการเล่นของเล่น รู้หรือยังคะความปลอดภัยในการเล่นของเล่นเล่นของเล่นเอาไปอมได้ไหมคะลูก ไม่ได้เอาไปอมได้ไหมไม่ได้เอาไปดูดได้ไหมไม่ได้ อย่างนี้เรียกว่าผิดวิธีในการเล่นของเล่น มาดูการเล่นที่ถูกนะคะที่ถูกวิธี ควรนั่งเล่นแบบนี้ไม่อมไม่ดูดนะคะของเล่นไม่เอาไปดูดไม่เอาเข้าปาก เห็นหรือยังคะต่อไปนะคะ เรามาดู วิธี อะไรคะความปลอดภัยบนท้องถนนลูก เด็กๆรู้ไหมคะเดินบนท้องถนนควรเดินข้ามถนนบนทางม้าลายเห็นไหมคะบนทางม้าลายนะคะเด็กๆข้ามเองได้ไหมคะลูกไม่ได้ห้ามเอาลูกเอาฟุตบอลไปเล่นบนถนนได้ไหมคะไม่ได้ อันนี้เรียกว่าข้ามที่ถูกวิธีข้ามบนทางม้าลายควรข้ามมีผู้ใหญ่ด้วยนะคะลูก ต่อไป วิธีความปลอดภัยอะไรนะ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามือเปียกเอาไปเสียบปลั๊กได้ไหมคะลูกไม่ได้ผิดวิธีนะคะลูกมือเปียก ห้ามมาดูวิธีที่ถูกต้องกันนะคะ นี่มือไม่เปียกแล้ววิธีจับยังไงเสียบยังไงนี่เรียกว่าถูกวิธีนะคะลูกภาพที่คุณครูให้ดู เรื่องอะไรอีกคะ ความปลอดภัยในการใช้ยาและการวิธีเก็บ รักษายายังไงควรมีตู้ยาลูกแล้วก็แยกประเภทนะคะ ถ้าที่บ้านก็แยกประเภทที่โรงเรียนก็มีตู้ยาที่บ้านก็ต้องมีตู้ยานะคะลูก แยกประเภทยานะคะแล้วเด็กๆทานเองได้ไหมไม่ได้นะคะมาดูว่าใครจะได้ นี่ลูกวิธีการ ใช้ยา รับประทานมีผู้ใหญ่ป้อนให้นะคะมีผู้ใหญ่ป้อนให้หรือลูกทานเองไม่ได้นะคะลูกเด็กๆทานยาต้องมีผู้ใหญ่ ป้อนให้นะคะลูกทานเองไม่ได้นะไม่ได้นะคะนี่วิธีทานยาเป็นแบบนี้นะคะควรมีผู้ใหญ่ป้อน อะไรอีกคะจะได้ ความปลอดภัยในการใช้ของแหลมคม ควรไว้ห่างจากมือเด็กนะคะลูกขาลูกรู้ยังคะควรไว้ยังไงนี่ที่บ้านบอกแม่เลยทำแบบนี้นะคะห่างจากมือเด็กลูกรู้ไหมคะ ว่ากรรไกร ไว้ตัดอะไร ตัดมือเองได้ไหมไม่ได้ไว้ตัดกระดาษนะคะถ้าที่บ้าน ตัดอะไรคะไม่ได้นะตัดผมเองได้ไหมไม่ได้ไว้ตัดกระดาษนะคะลูก มีดไว้หั่นผักหรืออะไรคะโอ้ยตอบดังๆเลยค่ะ ใช่ลูกถ้าที่บ้านให้ควรให้แม่สอนให้นะคะถ้าที่โรงเรียนมีกิจกรรมที่ต้องหั่นผักเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้นะคะว่าจับยังไงหั่นยังไงที่ถูกวิธีดินสอไปทำอะไรคะไว้เขียนในสมุด จิ้มตาเพื่อนได้ไหมไม่ได้ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะสิ่งที่คุณครูพูดมา เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งที่คุณครูพูดมา มีความสำคัญทั้งหมดเลยนะคะลูก เก่งมากลูกที่ตอบคุณครูตบมือค่ะ เด็กๆค่ะ งั้นสัปดาห์ต่อไปเรามารอลุ้นกันนะคะว่าสัปดาห์ต่อไปเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่และ หน่วยที่เท่าไหร่ชื่อเรื่องอะไรนั้นเรามารอลุ้นกันสัปดาห์หน้านะคะนั้นคุณครูปูขอลานะคะบ๊ายบาย